เมนูปลาเมนูแรกของเรานะครับจะเป็นเทคนิคในการทำอาหารแบบฝรั่งเศสครับโดยที่เราจะใช้ปลาตาเดียวหาซื้อในซุปเปอร์มาร์เก็ตได้ง่ายๆถ้าเผื่อสมมุติว่าคุณผู้ชมหาซื้อไม่ได้นะครับปลากระพงก็แทนได้ปลาแดงปลาทับทิม อยากจะทานปลาอะไรทุกอย่างมีประโยชน์ทั้งนั้นเลือกไปตามความชอบของตัวเองเลยนะครับเราจะทำเมนูที่มีชื่อว่าปลาตาเดียวในห่อกระดาษครับ ในห่อกระดาษเนี่ยก็คือภาษาฝรั่งเศสเขาจะเรียก en papillote นะครับจะเป็นเทคนิคของการทำอาหารเทคนิคหนึ่งคือทุกอย่างเนี่ยจะถูกใส่ลงไปในห่อกระดาษและ steam อยู่ในนั้นนะครับถ้าเผื่อจะเปรียบเป็นอาหารที่คนไทยคุ้นเคยหน่อยก็อาจจะเหมือนแบบการอบหม้อดินหรืออะไรนะครับให้ความร้อนแล้วก็รสชาติเนี่ย อบอวลอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยเอาละครับส่วนประกอบแล้วก็วิธีการทำง่ายแสนง่ายนะครับเพราะจริงๆแล้วไอ้เทคนิคของการห่อกระดาษเนี่ยครับเขาจะเป็นตัวทำอาหารไปไปด้วยตัวของเขาเองนะครับเตาอบเปิดไว้เลยครับสองร้อยสามสิบองศาเซลเซียสซึ่งค่อนข้างจะสูงนิดนึงตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบกันเลยละกันครับเอาก่อนอื่นนะครับเอากระทะใบย่อมๆตั้งไฟนะครับน้ำมันเล็กน้อยพอครับประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะมีดนะฮะเอามาซอยกระเทียมบางๆครับผมใส่ลงไปในน้ำมันเลยครับสำหรับเครื่องที่เราจะใส่ลงไปพร้อมกับปลาเนี่ยนะครับมีเยอะแยะมากมายแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นพระเอกเลยก็ได้ครับคือ มะกอกดำนะครับการรับประทานมะกอกดำเนี่ยนอกจากมีความอร่อยแล้วยังมีสรรพคุณที่ดีๆทางโภชนาการเยอะแยะนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการบำรุงสายตานะครับแล้วก็ยังทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่า ไม่กระหายน้ำให้ความชุ่มชื่นคอด้วยนะครับตอนนี้น้ำมันเริ่มปุดๆนิดๆนะครับใส่พริกป่นลงไปเล็กน้อยครับ เรียกว่าหยิบมือนะฮะพอแล้วครับใช้ได้แล้วครับนำออกจากความร้อนได้เลยมะกอกดำนะครับหั่นครึ่งครับผมเราก็จะใส่เครื่องทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะครับมะกอกดำใส่ลงไปเลยมะเขือเทศเชอรี่นะครับก็หั่นครึ่งก็ได้ครับ เรามี caper นะครับผล caper ก็เวลาที่เราซื้อเขาจะใส่มาในน้ำเกลือในขวดนะครับถ้าเราไม่อยากให้เค็มเนี่ยนะครับวิธีการล้างก็คือหนึ่งล้างด้วยน้ำเปล่าก็ยังจะมีรสเค็มนิดๆถ้าไม่อยากให้เค็มเหลือเลยล้างด้วยนมสดนะครับใส่ลงไปครับไวน์ขาวเล็กน้อยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเด็กๆทานได้เพราะว่าหลังจากที่เรานำไปอบผ่านความร้อนเนี่ยพวกแอลกอฮอล์ก็จะระเหยไปหมดครับเดี๋ยวเราจะมาห่อกระดาษละเตรียมมะนาวไว้เล็กน้อยนะครับเพราะว่ามะนาวเนี่ยเข้ากับปลาได้อย่างดีกระดาษที่เราใช้ก็เป็นกระดาษไขชนิดเดียวกับที่เข้าเตาอบได้ อ่าประมาณอย่างนี้นะฮะเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราจะทำนะครับ พับครึ่งครับผมตัดครับผมวิธีการตัดนะครับเขาบอกว่า รูปร่างเนี่ยจะคล้ายๆกับรูปหัวใจนะครับแต่เอียงมาด้านนี้เล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อให้ทำงานง่ายๆเราหาอะไรมาลองนิดหนึ่ง นะครับเราจะห่อแล้วครับ วางมะนาวลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อดันชิ้นปลาขึ้นมาแต่ละที่เนี่ยนะครับผมก็จะใช้ปลาสักประมาณสองชิ้นครับ พริกไทยเล็กน้อยพริกไทยนี่เราก็ตั้งให้มันเป็นเม็ดใหญ่ๆนะครับอย่าไปละเอียดมากเกินไปเกลือครับผม อ่าเสร็จแล้วนะฮะ เราก็เอาเครื่องตรงนี้ครับ ทุกอย่างเนี่ยนะครับวางลงบนชิ้นปลาครับ ใบไทม์ครับอันนี้เป็นใบไทม์สดนะฮะนะครับด้านบนเอาเนยใส่ลงไปสักช้อนชาแปะไว้ด้านบนฮะเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือว่าพับปิดถุงครับพับปิดถุงเนี่ยเราจะพับจากมุมด้านปลายก่อนนะครับอารมณ์เหมือนกะหรี่พับนะครับแต่จะพับง่ายกว่าพับออกมาเขาจะเป็นลักษณะรูปครึ่งวงกลม แล้วเราก็ จัดเรียงลงบนถาดอบนะครับง่ายๆนะครับใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีครับที่เหลือก็สองร้อยสามสิบองศาเราใช้เวลาแค่สิบนาทีครับ เดี๋ยวเรามาจัดลงจานเปิดหน้าขึ้นมาแบบนี้เลยครับกลิ่นหอมน่ารับประทานมากมะเขือเทศนะครับน้ำก็ออกมานุ่มๆนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเมนูปลาช่างคิดเมนูแรกในรูปแบบเทคนิคการทำอาหารแบบฝรั่งเศสครับกับปลาตาเดียวใน ห่อกระดาษครับ นักปรุงแฟน YouTube ทั้งหลายนะครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงแม้แต่เทปเดียวนะครับง่ายๆครับกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยครับ